เราก็มาพื้นที่เตรียมตัวในการกวนข้าวทิพย์ครับสำหรับที่บ้านเราก็จะมี ทำขันหมากเบน มาใส่สี่เสาแล้วก็ใส่ตรงนี้ครับที่ไหว้ ออกพรรษานะครับพิธีการออกพรรษาครับ ที่จะทำนะครับเนาะนะครับอันนี้เป็น มันเฮิร์บกวนนะครับที่ทำเสร็จเรียบร้อยนะครับยังไม่ไม่ได้ถ่ายเลยครับตอนทำ กำลังรีบร้อนนะครับก็เลย รีบร้อนในการทำนะครับกวนข้าว กวนมันเฮิร์บมานะครับนี่ครับ แล้วก็เดี๋ยวจะไปใส่ครับขอวางโทรศัพท์ก่อนนะครับ ที่ใส่นะครับ สี่ต้นนะครับก็จะมีใส่เดี๋ยวไปใส่ตรงโน้นอาจจะได้ถ่ายไม่ได้ถ่ายนะครับเพราะคนเยอะนะครับไปครับ การเตรียมอุปกรณ์สำหรับมะพร้าวมันไม่เยอะนะครับ มันมีน้อยก็เลยต้องเอาตามที่มีนะครับส่วน ของที่จะนำมาบริจาคก็จะมี เป็นน้ำตาลเป็นถั่วเขียว เป็นอะไรเยอะแยะมากมายมีนมมีน้ำตาลมีกะทิตอนนี้กำลังข้าว คั่วข้าวตอกแตกนะครับ ถึงเวลาพักเที่ยง ข้าวตอกแตกนะครับ ข้าวตอกแตก นมน้ำตาลนะครับ สิ่งที่ยังขาดน่าจะเป็น โอ้กะทิกะทิมีเยอะนะครับเนี่ย ก็จะเป็นนมข้าว ครับส่วนที่ ไม่ค่อยมีคือนมข้าวอยู่เยอะแยะมากมายนะครับในการที่จะเตรียมอุปกรณ์เตรียม ส่วนผสมนะครับ เยอะแยะมากมายนะครับเดี๋ยวไปดูข้างหน้าครับในการที่เขาไปตั้งแล้วนะครับหม้อหม้อ น้ำกะทิเดี๋ยวไปดูกันครับ ครับกำลังกวนข้าวทิพย์เอาข้าวทิพย์มาตั้งก่อนนะครับ พรุ่งนี้เช้าถึงจะเป็นการกวนข้าวทิพย์ครับแต่ตอนนี้ก็เป็นการอุ่นเครื่อง คือค่อยๆทำการ กวนกะทินะครับ ประมาณห้าหม้อนะครับที่เศษก็คือห้าหม้อแต่ที่ตั้งไว้ก็คือสี่หม้อนะครับ ครับถ้ามันร้อนมันก็จะขึ้นอย่างนี้ครับ ให้มันเป็นกะทิที่สุดนะครับ ตัวขาวๆมันจะลอยขึ้นไปจมลง ส่วนกะทิจะอยู่ข้างหน้านะครับเป็นน้ำกะทิข้างหน้านะครับ ครับการกวนการใส่ไฟเราต้องดูเรื่อยๆนะครับ ในการทำนะครับ
เด็ดเอาอันใดมันเป็นตะเป็น
การกวนกะทินะครับ
หาเอาอันใดมันเป็นตะเป็นค่ะ ไปเด็ดเอา จักกำสองกำเพราะไม่ได้เป็นพิธีก็ได้
ครับกำลังเตรียมการส่วนหน้าที่ของเราก็คือกวนครับเพราะว่ากะทิมันจะไหม้นะครับ เราก็ต้องมาขูดตามหน้าของมันครับ เพื่อไม่ให้กะทิไหม้นะครับ ถ้าไม่อยากให้กะทิมันขึ้นมาไหม้นะครับ ต้องปอก มันเป็นน้ำกะทิสวยๆเราต้องมีคน กวนคนดูแลอยู่ตลอดเวลานะครับ ส่วนคนเตรียมงานก็ต้องเตรียมกันไปนะครับ
มันกว่ากันคิดเลยเนี่ยระดับขนาดมันฮอกกันหมุนเลย เดี๋ยวนี่ไปคือปวดถึงฮะ
ฮะมันยังปวดอยู่บ่
พี่คอยเอานี่จิ้มคือปวดแห้งเลย
อ่ะตัวนี้มันตัวไรพิษเด้ตัวนี้มันตัวไรพิษมันติเจ็บแมน
บ่ มันสิได้ออกบ่ พอดีคอยจิ้มมันก็มึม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 มาหล่น
มัน อ่า มันนี่นี่เพราะว่ามันมันมันยังบวมอยู่นี่
หาอีก
อืม
มันพอดีจูมันแลนออกมาเลยไหมพี่
เด็ดทีละหน่อยก็ได้แต่เอาตัวนี้ตัวนี้ก็เด็ดทีละหน่อยสิเออเออได้ตัวนี้ก็ไล่พิษด้วยกัน
มันดีแม่นบ่
โดนตะขาบต่อยนะครับหลวงพี่ <laughs> คนเอาฟืนมาใส่ไม่โดนนะครับแต่หลวงพี่มา ขยับฟืนเข้าไปในหม้อก็โดน ตะขาบกัดนะครับ ถ้ามันปวดแห้งกับอันนี้ซะกันเพราะมันเป็นขามันขามันเข่าเลิก
ให้ มันออกมาแล้วนี่เอานี่จิ้มมันมุมมุมออกมาเลยไหม
มันปรุงมาเล่นบ่เออเออใช่ได้
เออ คล้ายๆคือจังเงินอ้อน เอายาลาแผลใส่แล้วมันปุ่มไหม
อ่ามันปรุงบอกจังดีกัน
เวิร์ดบ่
นี่ก็สิมีแต่ไทย
โอ้จะได้ดังตัว
ไทยออกมางามๆเด้อ
ไปดูเลยจ้ะใน YouTube นะจ๊ะ
โอ้ยบ่จัก YouTube
เลยลงลงถึง YouTube และ Facebook ค่ะ
บ่บ่จัก YouTube จักแต่ TikTok
นี่แหละ
TikTok ก็ลง
อืมลง TikTok เด้อ
ติด อัน
การเตรียมอุปกรณ์ครับ
ติดตามเพจด้วย มาสิ
การทำมัน
ย่ามไปลง
เพราะว่า TikTok มันมีแนวเบิ่งหลาย
นะครับ ตอนส่วนประกอบนะครับในการที่จะ
เอาค่ะว่า TikTok มันมีแนวเบิ่งหลายเด้บ่แม่นว่าเล่นคือเด็กน้อยเด้มีแต่แนวเบิ่ง
ทำข้าวทิพย์นะครับ มีแนวเบิ่งบ่ส่วนล่ะ
แนวเบิ่งแนวเบิ่งหลายหลาย
นี่ครับ ก็นึ่งมันมาก็จะทำให้มันสุกแล้วก็เอามาตำให้มันเละนะครับเพื่อที่จะเตรียมทุกอย่างจะต้องตำนะครับ
ไปอยากรู้จัก
ไม่ว่าจะเป็นน้ำใบเตยรวงข้าวหรือว่า
นี่มักม่วนนำเนาะ เปิดขึ้นหลายแนว
ข้าวโพด ถั่วดินนะครับ ก็จะตำทุกอย่างทำให้ละเอียด
ตั้งแต่กี้โน่นตอนเด็กหน่อยว่าเด็กหน่อยมันเบิ่งอัน
เพื่อที่จะใส่ในหม้อนะครับ การทำของแต่ละอันแต่ละอย่าง
ตอนเด็กหน่อยมันเบิ่ง TikTok
ให้ได้ลงตัว มันก็จะมีหลายอันนะครับในการเตรียมแต่ละพื้นที่
บ่
ในการที่จะ
บ่ขั้นแรก ขั้นแรกก็เบิ่งอันอัน
ใช้เป็นอุปกรณ์หรือส่วนผสมทรัพยากรนะครับ
ช่องเจ้าของก่อนนั่นล่ะ
ในการทำข้าวทิพย์
ช่องอสมก่อนนั่นล่ะเบิ่งแล้วแล้วบ่มีหยังก็ผ่านไป
มีฟักทองมีถั่วลิสง
จับใหม่เปิดใหม่
มีมันนะครับมี
แหล่นวด
นวดเอาแต่นี่มันเอาแต่น้ำมันบัดนี้เหี่ยวเขากิน
ใบ อันเขียวๆนั่นคือ ใบเตยน้ำใบเตยนะครับการที่จะทำ ในการที่จะ ทำเครื่อง
โอ้ยมันมาสินี่
เตรียม วัตถุดิบนะครับในการทำครับ
ไปนวด
ก็จะมีทุกส่วน
เท่านี่ มา
นี่คือการที่เราอุ่นกะทิไว้ให้จนเป็นน้ำนะครับดูครับ นะครับเราต้องการน้ำกะทิกันแบบนี้ครับเนี่ยที่แยกตัวระหว่างเนื้อของมะพร้าวกับเนื้อกับน้ำกะทินะครับซึ่งมันต้องแยกออกนะครับเพราะว่า จะได้ตีให้มันข้นนะครับ นี่ครับ มันจะเป็นน้ำกะทิลอยหน้าแบบนี้ครับ เพื่อเตรียมเอาไว้นะครับ ในการที่จะมาคน น้ำ มากวนข้าวทิพย์นะครับ เห็นไหมมันจะมีน้ำขึ้นมาข้างบนนะครับ ถ้าดูดีๆโอ้เห็นหรือเปล่านี่เพราะว่าแสงแดดนะครับ จะถ่ายยังไงเนี่ย บังอย่างนี้ได้ไหมเออยังพอได้นะครับนี่ครับก็จะแบ่งน้ำ ตัวกะทิกับตัวเนื้อก็จะแบ่งออกจากกันนะครับ แต่ว่าจะยังไม่กวนนะครับพรุ่งนี้ประมาณสัก ตอนเช้าหรือว่า ไม่รู้ว่าจะเป็นฉันเพลเสร็จหรือว่าฉันจังหันเสร็จนะครับควรแต่ว่าตามปกติก็คือ
จังหันเสร็จหันจังหัน
แต่ปกติก็จะเป็น ไอ้นี่นะครับในช่วงจังหวะเวลา
จะจะจูไฟได้เอาเออมันจูบ่ได้มันแข็งปานนี้แล้ว
นะครับ มันต้องแยกตัวของมันนะครับ ในการทำนะครับ อันนี้คือการเตรียมน้ำกะทินะครับ ซึ่งซึ่งก็จะมีการ อุ่นเขาไว้นะครับ ตั้งแต่เช้านะครับ วันนี้นะครับเข้ามาจนถึงป่านนี้ก็สี่โมงห้าโมงครับ มันจะแยกเป็นน้ำ น้ำกับเนื้อแตกต่างกันนะครับ นะครับ การกวน น้ำกะทิจนข้นเป็น
เว้ยสมพรซ้ำนี่พอแล้วบ่ได้ดังเด้บัดยามเฮาคนก็เอาตัวนี้เลย
มัน ครับ เป็นมันครับ
แต่ว่าอั่น
ไปครับ วันนี้ก็คงจะมีแค่นี้กับการที่มาเตรียมงาน ในการกวนข้าวทิพย์นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าจะ ลองมา ดูการกวนกันอีกต่อไปนะครับ ส่วนเรื่องของการที่เขาเตรียมพร้อมวัตถุดิบต่างๆ ก็อยู่ตรงโน้น นะครับ การเตรียมมันเตรียมอะไรนะครับ บ๊ายบาย จุ๊บๆคนทุกท่านครับ ไปครับ